ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมซอฟต์แวร์สำหรับ control นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ Stewart platform นะครับ ที่เราพัฒนาขึ้นมา ซึ่งจะเห็นว่ามันจะมีแกน 6 ขาด้วยกันนะครับ ที่ทำหน้าที่ควบคุมทิศทางนะครับ อันนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นแบบจำลอง simulator สำหรับนักบินได้นะครับ ตัวนี้ผมพยายามเขียนโปรแกรมควบคุมขึ้นมา เราก็จะมีกล้องนะครับทำหน้าที่ ฉายภาพเพื่อจะดูว่าลูกบอลอยู่ที่ไหนครับเราจะทดสอบนะครับการทรงตัวของลูกบอลนะครับ เราก็จะมี การควบคุม 6 แกนไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้ ฟึบ
โอเค perfect อ่าฮะ
แกน จะต้องเคลื่อนที่ smooth แต่เราสามารถสร้าง
อืม
path ได้ สร้าง path การเคลื่อนที่ให้มันค่อยๆขึ้น
อืม
สาแล้วมัน
machine เอง layout ไอ ไฟเบอร์กลาสเอง ถ้าเอามาใช้กับงาน กล้องมอง
ก็ลองมอง
detect สมมติ detect พื้นผิวเนี่ยว่ามันมีแล้วแนวนูนขึ้นมาไหม
ได้
ดู
แมนนวลแล้วไม่รู้ว่าจะสั่งอันไหนดี ผมก็เลยช่วยกันดู